ถนนโล่งเลยครับมื้อนี้เป็นงานบวงสรวงครับจังหวัด Khon Kaen 220 ปี เอาที่แหลมพาไปเบิ่งสาวๆดู
เดี๋ยวคุมแถวอยู่
ไหน ฮะ
คุมแถวอยู่
อยู่กูเล็งอยู่เนี่ย แม่ง อายุเท่าใดแล้วครับเนี่ย
แม่อายุเท่าไหร่แม่อายุเท่าไหร่
อายุเท่าใดแล้วแม่
ถึงตอนย่อครับท่าน
โอ้ก็ยังมาเล่าเนาะยังออกยังฮ้อนเนาะยังมามาแต่อำเภอใดครับเนี่ย
ใจสู้
อำเภอใดครับ
ไดโนเสาร์
อำเภอในเมือง
ดังนั้นอยากจะให้อาจารย์
สุดยอดเลย
มานับ
ไอ้โชว์ลำจากบทในได้บ่โชว์ท่า
ได้ได้จีบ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 เออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ผมจัดแถวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ
ไดโนเสาร์
สามสี่มือซ้ายแขน
ครับท่าไดโนเสาร์ครับเป็นจังไดครับท่าไดโนเสาร์
หักข้อมือลงนะคะ แล้วย่อตัวช้าๆค่ะหนึ่งย่อสอง
นี่ครับท่าไดโนเสาร์ครับ Dinosaur step
สี่ห้า
เหมือนไทแรนโนซอรัส
ค่ะ ระดับมือให้เท่ากันนะคะ
เนี่ยตอนนี้สวย Khon Kaen อีกล้านกว่า ไม่รู้จะขอบคุณท่านยังไง ขออนุญาตผู้ชมทั้งหมดที่มาชมปรบมือให้กำลังใจนางรำดังๆหน่อย นางรำเรายอดเยี่ยมมากโอเคนะครับจัดแถวทั้งหมดนะครับกางแขนออกครับ ดูคอตรงกับคนข้างหน้าหรือไม่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ขอเชิญเที่ยวนคร Khon Kaen เมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี ผู้ชายหญิงงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมือง Khon Kaen ขอเชิญน้อง พี่มาเที่ยวเมือง Khon Kaen
นี่ครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้โดรนเบื้องต้นครับ เฮาสิบินไปถ่ายอัน งานบวงสรวงครับ
จัดไว้เลยนะครับ แต่ตอนซ้อมใหญ่ยังไม่เป็นไรนะครับซ้อม
อันนี้เป็นโดรนยี่ห้อ DJI
ได้อยู่
Phantom
จริงแล้ว
Phantom 3
Phantom 3
เลยนะครับ
Phantom 3 Pro
เตรียมพร้อมนะครับ ผมจะนับ 5 4 3 2 1 นะครับ
เปิดสวิตช์
การซ้อมจะนับ 5 4 3 2 1 นะครับ แล้วก็จะรำดนตรีขึ้นให้ดังเลยนะครับ คราวที่แล้วตอนเราซ้อมรอบแรกเนี่ยดนตรีขึ้นมาแผ่วๆ
5 6 7 8
หมุนอะไรวะ
ให้มันจับ
1 2 3 4 5 6 7 8 หน้าตรงมือจีบหงายและดึงออกเป็นตั้งวงทั้งสองข้างนะคะ ค่ะพร้อม
5 4 3
ไปเลยข้างหน้า
2 1
เออแจ๋ว
ท่านผู้ชมที่อยู่สองฝั่งถนนปรบมือให้หน่อย
นี่ครับท่าไดโนเสาร์ครับ Dinosaur step โอ้เป็นภาพที่สวยงามครับ Very beautiful scenery here. Very beautiful dancing. The old school. I'm happy that I was born in Khon Kaen. นี่ครับโรงท่านข้าวจีครับ จากพี่น้อง
โดยในอำเภอนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชร
MBA KKU X18 อันนี้พี่เขาไปเหมามาเหรอพี่ใช่ไหม
อำเภอบ้านแค่
เหมามาแต่ไสครับ
โดยในอำเภอปรีดาสุขใจ
อ๋ออยู่ขอนแก่นนี่เนาะ
อำเภอโนนศิลา
ปกติขายอยู่ไสครับไอ้ ตลาดหม้อขอ
โดยในอำเภอรุกวังศรี
อุ้ยคนก็อยากกินหลายแท้ปะเนี่ย
อำเภอเวียงเก่า โอ้อยู่ใกล้ๆได้ยินชัด
ไม่จะแซ่บแท้
โดยท่านนายอำเภอมนชัยจันรูทร และในส่วนของนี้
มีกี่ก้อนพี่ ข้าวเหนียว 2,000 กว่าก้อนครับ 2,000 ก้อน
ครูพนักงานเทศบาลนครขอนแก่น
ท่านนายกขออนุญาต
ครับ
ขอชมหน่อยนะพี่นะ
ประชาสัมพันธ์ นะครับ
ครับท่าน
ขายดีขายดีเนาะ
แจ้งนะครับว่างานนี้เนี่ยนะครับเรามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ได้เรื่อยๆอยู่ครับ
ของหน่วยงานต่างๆมากมายขอนำเรียนนะครับต่อไปนี้นะครับท่านแรกนะครับท่านสถิธรปรีชาวิทย์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น
โอ้นั่งล่ำกับหิวป่ะนี่
ปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ไปได้แล้วออกเลย
ตรง ข้างหน้าเอามือลง
ลองชิมนะครับข้าวจี่
ทั้งหมดขวาหัน ครับมองไปข้างหน้ากางแขนออกนะครับ
แซ่บ
ดูแถวเรากับเขาตรงกันใช่หรือไม่
สุดยอดครับ
ถ้าเรามีเรียบร้อย
Grilled sticky rice
เอามือลง ทั้งหมด
นะครับมีการถ่ายรูปด่วนครับ200
วุฒิเอื้อมสิริธรนะครับ
บาทครับ
ภรรยาพลตำรวจตรีภัทราวุฒิเอื้อมสิริธร
ผู้ใดแต่งหน้ามากงามก็สามารถถ่ายรูปได้เองสิครับโอ้โหสุดยอดเลย
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ท่านบุญเรือนดาราเวชโกศล
อ๋อพี่ก็เอา มาลงข้อมูลที่นี่เนาะ โอ้เยี่ยมเลย
ภรรยาพลตำรวจตรียันยงเวชโกศลนะครับผู้บังคับการฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ท่านชลิศลาสายถิ่นครับภรรยาพลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่นนะครับผู้บังคับการประจำ
อันนี้แม่ก็ถ่ายรูปน้ำเขาป่ะนี่ เป็นยังไงรูปเจ้ารูปใดล่ะนี่ เละ เห็นเน่ได้หรอ อุ้ยสวย
ฝ่ายทหารนะครับชมรมแม่บ้านทหารนะครับมีท่าน
ผู้ให้คือหยังนี่แม่บ่เคยถ่ายรูปจักเทื่อ
เก็บไปตัวแปะฝาบ้านไว้
สมใจว่านเครือ ภรรยาท่านผบ.มทบ 23 ท่านดุษฎีคันพา
มาแต่อำเภอใดนี่แม่
อำเภอเมือง
ฉายนะครับภรรยา
อำเภอเมือง
บ้าน
รองผบ.มทบ
วัดกลาง วัดกลางเมืองเก่า
23 นะครับชมรมแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ท่านอีกแป๊บเดียวไม่เป็นไรครับท่านนายกรอได้ครับ
เป็นฝรั่งแดนเซอร์
ก็ทราบแล้วว่ามาถึง
ฝรั่งเป็นแดนเซอร์
ตรงสี่แยกมิตรภาพแล้วครับเดี๋ยวมีรถนำเข้ามานิดหนึ่งพอมาถึงเราจะเข้าเริ่มซ้อมใหญ่เลย
รู้จักเหรอรู้จักโซเฟีย
โอ้โหชุดที่
เอก
ขยัน
เสียงแคนตะเลนเป่า พูดก็เคียงคลองเนาเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลือล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตคองดีงามไดโนเสาร์สิรินธรมือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองคามทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน
รู้สึกนิดนึงว่าวันนี้มารำรู้สึกยังไงบ้าง มีเพื่อนๆ รวมๆมาก็ได้
ก็
ถามความรู้สึกวันนี้มารำรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยจบงานจบลงแล้ว
ใช่มันก็รู้สึก
เตรียมตัวนานไหม
ก็
ประมาณ
ก็นานนะ
1 อาทิตย์เนาะ
ประมาณ ประมาณ
โอ้ทุกคน happy หมดเลยเนาะ
ใช่